หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส อเมริกันพยายามหักห้ามความรู้สึกแล้วทำใจเย็นตามคำสั่งของหัวหน้าทีมมองเวียดกงที่วูบวาบวูบวาบฉากหลบซิกแซกพุ่มไม้และหมายตาเอาไว้ M60 พลยิงวาดศูนย์เล็งติดตามไปเรื่อยแต่ยังไม่ยิงแม้แต่ M72 จรวดต่อสู้รถถังคู่ปรับ RPG ก็ยังไม่ไหวเอาอย่างบ้างแต่ก็ยิงไม่ได้เหมือนกันเพราะเป้าหมายเคลื่อนไหวตลอดเวลา M79 ถูกปรับตำแหน่งตั้งศูนย์รอไว้บนระยะ 200 เมตรจ่าแซมผละจากจุดเดิมด้านขวาของแนววางตัวเข้าประกบพลยิง M72 เมื่อมีแผนการบางอย่างแดนนี่ มีทางใช้จรวดไหมสบายมาก Sergeant รอให้มันหยุดอยู่กับที่ซะก่อนสิเล็งดักสิวะข้างหน้ามันมีแหล่งกำบังตรงไหนเดี๋ยวมันต้องเข้าตรงนั้นแน่ตอนนี้ตั้งระยะเล็งไว้เท่าไหร่200 เมตรครับ Sergeant เออถูกแล้วนั่นไงนั่นไงพุ่มไม้เล็กๆพุ่มนั่นแหละมันกำลังจะเข้าไปแล้วสิบโทแดนนี่พลยิง M72 วาดกากบาทกล้องเล็งเข้าหาจุดที่ร่างของเวียดกงหายวับเข้าไปตามคำแนะนำแล้วใช้เวลาเล็งนานไม่ถึงอึดใจจึงกดไก เสียงแผ่นหางนำทิศตัดอากาศดังขึ้นก่อนแล้วตามด้วยเสียงระเบิดของหัวจรวดจ่าแซมตบไหล่มือจรวดเบาๆด้วยความพอใจกลุ่มควันสีดำสนิทปะปนด้วยเศษกิ่งไม้ใบไม้ของไม้พุ่มฟุ้งขึ้นมาทันตาเห็นยังมองไม่ออกว่าเวียดกงในกำบังยังรอดชีวิตอยู่ดีหรือไฉน เริ่มเลยไหม Sergeant M16 รอไว้ก่อนรอให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้ระยะ200 เมตร M60 ไอลีโน่เริ่มบรรเลงได้เลยไอปืนโตด้วยซัดมันให้ออกมาจากแหล่งกำบังให้ได้ ชุดลาดตระเวนรอเวลานี้มานานแล้วเมื่อได้โอกาสเปิดฉากการยิงอาวุธตามสั่งทั้งสองชนิดจึงระดมกระสุนออกไปทันทีต่อเป้าหมายร่างวับวับแวมแวมของกลุ่มเวียดกงสิบโทเรโน่พลยิง M60 สาดกระสุนรวดเดียวเกลี้ยงแม็กเวียดกง3คนเกาะกลุ่มกันเข้ามาแอบหลังโคนไม้ใหญ่ถึงกับวงแตก2คนถอยกลับไปได้แต่อีกคนหนึ่งกลับไม่ได้เพราะถูกกระสุนเจาะเข้ากลางแผ่นหลังอย่างจังล้มลงดิ้นกระเดวกระสุนหลบเข้ากำบังข้างตัวจนได้ M79 ฉายาไอ้ปืนโต2กระบอกสลับกันยิงสร้างฉากยับยั้งการรุกของเวียดกงทำท่าจะได้ผลกระสุนแต่ละนัดตกเรียงรายเป็นแถวเกิดเป็นแนวยาวตลอดทั้งแนวตั้งแต่ซ้ายสุดถึงขวาสุด ดีมาก M79 ทำได้ดีมากแซนดี้วิทยุหาแบ็กแจ็คเรียกเขากลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยส่งข่าวไปเลย VC 20 คนเขาเกาะฐานเราทางทิศ 11 นาฬิการะยะ 200 เมตร แบ็กแจ็คกำลังติดภารกิจยิงช่วยทหารลาวอยู่นะ Sergeant บอกเขาไปเลยว่าของเราต้องเร่งด่วนกว่าต้องมาที่นี่ก่อนแต่ผมว่าเรารับมือ VC พวกนี้ได้นะ Sergeant แน่นอนรับได้รับได้แน่ถ้ามึงมีกระสุนพอตอนนี้กระสุนเราเหลือน้อยแล้วเรียกเขามาเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเถียง พลวิทยุต้องทำตามคำสั่งจ่าแซมหันมาสั่งการไอ้ปืนโตอีกครั้งเมื่อพิจารณาเห็นแนวรุกของเวียดกงไม่มีความคืบหน้า ไอ้ปืนโตเบาๆได้แล้ว VC เก็บตัวเงียบแล้วนี่หว่ามันถอยกลับไปหมดแล้วยังมันยังไม่ถอยหรอกมันกำลังปรับแนวโจมตีใหม่ปรสหยุดยิงตั้งแต่เมื่อไหร่วะตอนที่มันลุกเข้ามาถึงระยะ200เมตรสงสัยกลัวโดนพวกเดียวกันเองครับใช่เดี๋ยวมันก็ต้องยิงมาอีกสงสัยมันกำลังหาที่ตั้งใหม่ว่ะเพราะจุดเดิมใช้ไม่ได้ผล ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่ออาวุธของฝ่ายอเมริกันหยุดลงไม่นานเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นทางท้องฟ้าฝั่งทิศตะวันออกรู้ทันทีว่านั่นคือเฮลิคอปเตอร์ชุดแบ็กแจ็คจ่าแซมสั่งการพลวิทยุอีกครั้ง แซนดี้ส่งรายละเอียดเป้าหมายให้เขาแล้วสั่งระดมยิงทันทีเลยอันตรายใกล้ฝ่ายเรานะ Sergeant โถไอ้แซนดี้ไอ้ขี้ขลาดตาขาวห่างตั้ง200เมตรเราอยู่บนที่สูงยังกลัวอีกเหรอวะบอกแบ็กแจ็คยิงลงไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นยิงได้เลยพลวิทยุต้องทำตามคำสั่งอย่างดีก็เพิ่มความระมัดระวังในการส่งรายละเอียดเป้าหมายเท่านั้นนักบินรับทราบความประสงค์ของชุดลาดตระเวนแล้วเริ่มเบนหัวเครื่องจัดเส้นแนวบินพุ่งเข้าหาแนวข้าศึกทันที เฮลิคอปเตอร์3ลำตั้งหลักห่างจากเป้าหมาย500เมตรนักบินดึงเครื่องลงต่ำเลี่ยยอดไม้เพื่อให้พ้นจากการมองเห็นของเวียดกงทางภาคพื้นชั่วอึดใจทั้ง3ลำเร่งเครื่องยนต์ทำความเร็วเต็มที่ชาร์จเข้าหาจุดเหนือบริเวณเป้าหมาย door gunner เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนแล้วจึงเริ่มบรรเลงเพลงยิงยาวเมื่อนักบินส่งสัญญาณเริ่มต้น กระสุน M60 กราดลงระรัวถี่ยิบด้วยปริมาณปานห่าฝนตำบลกระสุนตกพาดผ่านเป็นทางยาวเท่าแนววางตัวของเวียดกงความกว้างราวๆ150 เมตรครอบคลุมตั้งแต่หน้าแนวถึงหลังแนวอย่างทั่วถึงพริบตาเฮลิคอปเตอร์ทั้ง3ลำย้อนกลับทำซ้ำอีกครั้งด้วยความเร็วความสูงและปริมาณการยิงเท่าเดิม โอเคไหมแซลมอนทั้งหมด4เที่ยวพอใจหรือยังตอบไม่ถูกหรอกแบ็คแจ็คว่าพอใจหรือเปล่าเพราะไม่รู้ได้ผลแค่ไหน VC หยุดยิงหรือยังล่ะมันหยุดตั้งแต่ก่อนหน้าแบ็คแจ็คมาถึงแล้วคุณยิงต่ออีกได้ไหมเล่าไม่ไหวแล้วแซลมอนผมเล่นมา2ภารกิจกระสุนหมดเกลี้ยงเลยขอเวลากลับไปโหลดกระสุนก่อนได้ไหมหรือไม่เดี๋ยวผมส่งชุดใหม่เข้ามาแทนก็ได้แบ็คแจ็คจัดการให้ด้วยก็แล้วกัน ฮิวอี้ door gunner จำเป็นต้องผละกลับไปก่อนพอตเตอร์บลูด็อกเข้ามาแทนที่ด้วยการบินสูงคอยสังเกตการด้านล่างและต้องส่งข่าวให้บก.ทราบทุกระยะของการปะทะกรณีสถานการณ์เช่นนี้ฝ่ายอเมริกันมักไม่เคยทิ้งคนของตนให้โดดเดี่ยวทำการรบแต่เพียงลำพังแม้แต่ครั้งเดียวอัตรากำลังสนับสนุนในกองทัพมีเท่าไหร่แทบจะนำมากองเพื่อความอยู่รอดและชัยชนะของพวกเขาทุกครั้ง เฮ้ยเครื่องบินใครมาอีกวะสปุกกี้ C-47 นักบินม้งนะสิ Sergeant มาทำไมวะเครื่องพวกนี้ไม่มีอะไรหรอกทำได้อย่างเดียวคือยิงด้วยปืนกลอากาศอย่างดีก็ปืนใหญ่อากาศ20มิลลิเมตร Sergeant สั่งให้มันระดมยิงเลยไหมไม่ต้องกูไม่เชื่อมือไอ้เวรพวกนี้เดี๋ยวได้โดนกันเองตายห่าตายโหงหมดหรอกกูยอมตายด้วยมือ VC ดีกว่าโดนยิงพลาดตายว่ะด้วยความเป็นห่วงจากบก.อุตส่าห์ส่งเครื่องสปุกกี้เข้ามาเสริมให้ทั้งที่ไม่ได้ร้องขอตั้งใจว่าถ้าชุดลาดตระเวนต้องการคงเรียกแล้วติดต่อโดยตรงกับนักบินทันทีจะได้ไม่เสียเวลาแต่คราวนี้ชุดลาดตระเวนกลับปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่ได้สอบถามด้วยซ้ำเอ้าโน่นอีกทางเหนือโน่นอีกเครื่องอะไรวะ T28 ครับ Sergeant นักบินเป็นลาวเมื่อกี้เขาติดต่อมาหาเราเขาบอกถ้าต้องการให้เขาทิ้งนาปาล์มใส่เวียดกงก็ได้นะแต่ถ้าไม่เอาเขาจะไปทิ้งใส่เนินสกายไลน์บอกไปเลยว่าไม่เอาชุดของเราไม่อยากเสี่ยงจะไปทิ้งสกายไลน์สกายไหนก็เชิญเลยให้มันไปเถอะ เอ้าแล้ว Sergeant คิดจะรับมือ VC พวกนี้เองไหวเหรอครับไหวสิวะถ้าเรายังปักหลักนิ่งอยู่อย่างนี้รับรองมันเข้าไม่ติดแน่ระวังพวกเราอย่าเพิ่งเปิดเผยจุดวางตัวให้เด่นชัดจนมันจับจุดได้ก็แล้วกันยิงระวังระวังหน่อยกะให้ได้ผลจริงๆค่อยยิงเข้าใจไหม พอตเตอร์บลูด็อกต้องกลายเป็นหมาเห็นข้าวเปลือกยังไม่มีทางหลีกเลี่ยงทั้งที่ว่าพื้นที่ข้างล่างนั้นมีข้าศึกกลุ่มหนึ่งกำลังลุกเข้าประชิดกำลังฝ่ายตนอยู่นักบินโฉบเครื่องล่อนลงต่ำเห็นทนโท่อยู่กับตาแต่ไม่มีปัญญาทำอะไรเพราะตัวเองเป็นเครื่องบินตรวจการไม่มีอาวุธเห็นแล้วทำอะไรไม่ได้ต้องแหกปากร้องประกาศให้คนอื่นจัดการให้นี่กระมังพอตเตอร์จึงได้รับฉายาไอ้ปากหมา VC 4 คนถึงตีนเนินได้ 12 นาฬิกา VC 6 คนกำลังไต่ลาดเนินขึ้นทางด้าน 8 นาฬิกาบลูด็อกแจ้งข่าวการตรวจพบเป็นระยะระยะหน่วยทางภาคพื้นรับทราบแล้วเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอาวุธพร้อมรอสายตาจ้องมองทางทิศนั้นเขม็ง ค้นหาปรสกระบอกนั้นไม่พบไม่รู้มันหายไปอยู่ตรงไหน VC รอบนอกที่อื่นไม่มีคาดว่า VC ชุดนี้ไม่มีหน่วยสนับสนุนข่าวสารเพิ่มเติมตามความประสงค์ของจ่าแซมนักบินพยายามโฉบลงต่ำแล้วบินวกอ้อมไกลออกไปอย่างน้อย 2-3 กิโลเมตรเพื่อค้นหาสิ่งเหล่านี้แต่ก็ไม่พบชุดลาดตระเวนเริ่มกระสับกระส่ายจากข่าวที่ได้รับมาแสดงว่าประกบรอบฐานเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วแต่ยังมองหาตัวมันไม่เจอแม้แต่คนเดียวแสงแดดยาม 9 โมงเช้าสว่างไสวอากาศเปิดสามารถมองเห็นทุกซอกทุกมุมได้อย่างชัดเจนแต่กลับมองไม่เห็นคนทั้งตัวนี่มันอะไรกัน ระวังนะเว้ยพวกเราโผล่มาทีนี้ละถึงตัวเลยนะมึงอย่าผลีผลามนะเว้ยไม่แน่ใจอย่ายิงเปิดเผยที่ตั้ง หัวหน้าชุดพยายามย้ำเตือนอยู่เรื่อยๆลูกน้องทุกคนเข้าใจดีอย่างน้อยจำนวนกระสุนที่ลดปริมาณไปครึ่งหนึ่งจากอัตราเดิมทำให้ต้องตระหนักเป็นอย่างมากขณะที่เครื่องพอตเตอร์กำลังแผดเสียงบินผ่านเหนือหัวตรงดิ่งจากฝั่งด้านใต้ไปยังฝั่งด้านเหนือนั้นสิ่งที่ชุดลาดตระเวนรอคอยก็ปรากฏขึ้น ปรสดังมาก่อนจากนั้น RPG 3-4 ลูกจึงตามติดห่างกันแค่เสี้ยววินาทีอเมริกันไม่ตกใจแต่กลับชอบบัดนี้แน่ชัดแล้วว่าปรสย้ายจากจุดยิงเดิมไปอยู่ทางด้านทิศเหนือของยอดเนิน RPG ชุดนั้นยิงมาจากด้านใต้แต่ละนัดแต่ละลูกเฉียดหลุมกำบังนิดเดียวชุดแรกมาแล้วชุด 2 3 4 5 ต่อด้วยการเล็งอย่างปานีตยิ่งขึ้น Sergeant ไอโรนินโดนสะเก็ดปรสเสร็จไปแล้วไอหมอมาดูไอล็อกกี้หน่อยสิมันโดน RPG มาเร็วเลยเลือดกำลังออกมากเสียงคนในชุดลาดตระเวนร้องตะโกนดังลั่นได้ยินชัดเจนตอนจังหวะว่างเว้นจากการยิงหลายคนใจหายวาบทั้งที่ยังมองไม่เห็นตัวข้าศึกแต่พวกตัวเองต้องสูญเสียไปแล้วถึง2คนยังไม่มีใครช่วยใครได้ทันใดนั้นอาวุธทุกชนิดปืนทุกกระบอกจากยอดเนินก็เริ่มแผดคำรามขึ้นเวียดกงกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย2คน3คนตามจุดต่างๆเรียงยาวตั้งแต่ด้านใต้ด้านตะวันตกไปถึงด้านเหนือครึ่งวงกลมรอบเนินพอดีระยะห่างจากแนววางตัวของอเมริกันไม่ถึง100 เมตร M60 ซัดยาวรวดเดียวเกลี้ยงสายส่งเวียดกงลงนรกทันที2ศพ M2 พลาดอย่างแรงคนยิงเล็งสูงไปหน่อยหัวจรวดกระทบต้นไม้ระเบิดตัวเองสูญเปล่า M79 ไม่มีปัญญาจัดมุมยิงให้ตำบลกระสุนตกห่างเพียงแค่นี้ได้เจ้าของตัดสินใจคว้า M16 ขึ้นมาแทนเช่นเดียวกับกระบอกอื่นๆอเมริกันใจเย็นสาดกระสุนสวนทิศทางของอาก้าด้วยชุดสั้นๆชุดละ 3-4 นัดยิงแต่น้อยแต่ยิงบ่อยๆเป็นผลให้เวียดกงต้องดาวดิ้นไปอีกจำนวนหนึ่งปรสและ RPG เพิ่มปริมาณขึ้นเป็นเท่าตัวหมายตาณจุดปรากฏไฟปากลำกล้องแล้วซันโวเข้ามาใส่ยิ่งเห็นกับตาว่าได้ผลอเมริกันใน2บังเกอร์มีอันเป็นไปก็ยิ่งเกิดกำลังใจเหล่าอาก้ายิ่งเร็วลุกเร็วเข้าหาไต่ลาดสูงคืบหน้าขึ้นมาเรื่อยๆกระทั่งเหลือระยะราวๆ50 เมตรสุดท้าย ใจเย็นพวกเรายิงดีๆอย่าให้พลาดไม่ต้องกลัวมันขึ้นมาหาเราไม่ได้หรอกยิงให้หนักเข้าไว้ไม่มีอาการหวาดหวั่นใดๆทั้งสิ้นจากการยิงของเวียดกงอเมริกันอ่านเกมออกแล้วว่าตนเป็นฝ่ายได้เปรียบทางภูมิประเทศ M16 เพียงชุดสั้นๆยิงใส่ชุดไหนเวียดกงชุดนั้นต้องกระเจิง M72 ไม่สนใจ RPG คู่ปรับเก่าหันมาซันโวใส่เป้าหมายล่างเวียดกงแทนซัดออกไป1เป็นได้1ศพ M60 กลาดยาวรวดเดียวแลกเป็นจุนทั้งคนทั้งพุ่มไม้ไม่ว่าด้านไหนจุดไหนเวียดกงถูกลุมซันโวจนกระดิกตัวไม่ออกหลายๆคนพยายามโผล่เข้าหาแหล่งกำบังด้านข้างบางคนทำได้บางคนไปไม่รอดเมื่อไม่รอดก็ต้องถอยถอยกลับลงไปตั้งหลักใหม่อเมริกันไม่ยอมเล่นด้วยอาวุธไม่อย่างใดอย่างหนึ่งตามไปปลิดชีวิตจนได้หนักๆเข้าเลยไม่มีไอ้หน้าไหนกล้าบุก ไปแล้วเว้ย VC เพ่นแล้วเว้ยไม่ต้องยิงตามปล่อยมันไปถ้ามันอยากไป เวียดกงจำนวนไม่ถึงครึ่งจากจำนวนเต็มครั้งแรกปรส RPG หยุดยิงเมื่อฝ่ายบุกถอนตัวออกมาพริบตาเดียวด้วยความไวอย่างปีศาจเวียดกงก็หายวับไปกับราวป่าอเมริกันใจดีปล่อยให้เวียดกงขนศพขนคนเจ็บกลับไปยังอิสระเสรีไม่คิดจะยิงไล่เพราะไม่แน่ใจต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่สู้เก็บกระสุนไว้ดีกว่าเสียงปืนเงียบลงเสียงพลวิทยุดังขึ้นแทนเมื่อต้องรายงานผลการปะทะผ่านบูลด็อกไปถึงบก.ใหญ่พร้อมทั้งขอเฮลิคอปเตอร์รับคนเจ็บ4คนกับคนตายอีก1คนภายในวันนั้น